อ้าว <laughs> ม่วนหลาย อ้าว นั่น ค้างอีกแล้ว เอ้า แล้วล่ะติ สวัสดีค่ะ FC กันสวัสดีค่ะ ค่ะ ไปแล้ว ค่ะ วันนี้สิเป็นอันคล้ายๆกับเจ็ตสกีไหมค่ะ เจ็ตสกี เกมเจ็ตสกี <laughs> มันน่ะ มันน่ะ ไป นุ่งเกงขายาวมาอยู่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นอึดอัด <laughs> แก้วเป็นเหงื่อเป็นหยังออกเพิ่นสิหนหวยคือใดจ้า อีหล่าใส่จั่งซี้ล่ะล่ะซั้นดอก <laughs> สบายใจทำไป
I want to show her you can drive after.
Just trainer <laughs> ป้า trainer
<laughs> She said, "Bye bye, Mama Galai." <laughs>
<laughs> บอกพ่อเพิ่นว่าพ่อสิเฮ็ดผู้เดียวเดี๋ยวเฮ็ดผู้เดียวเองเดี๋ยวขับเองเพิ่นว่า
Okay, haben wir noch eins. Komm.
I finish very fast this one.
Ja. Komm mal
โอ้อีกอันนั้นก็ พูด
Das nicht für Kinder. Das kann man nicht. Kann man nicht, oder?
นั่นแหละ มันหนักโพดลูกเล่นบ่ได้ดอกอันนี้มันเป็นของเล่นผู้ใหญ่ มันเป็นปืน มันมักเล่นปืนนำเล่นนำซี้นำค่ะจ้า เพราะว่ามันหนักโพดอันนี้สิมีของเด็กน้อยอยู่ อยู่โลตัสสิมีอยู่ หมาน้อย <laughs> วันสบายสบายแต่งตัวปานอยู่บ้าน <laughs> รีแลกซ์ น่าล่ะสบายใจ
Anyway. I remember she was so small and she sit inside a really big, right?
Yeah. Yeah. พอเพิ่นว่าจำได้ว่ามาอั่นขี่งวดก่อนแต่ว่าก็โดนเติบแล้วล่ะค่ะมาเบิ่งน้อยกว่านี้บัดมาบัดนี้ทรงบ่โดนปานใดขายาวแล้ว เอ้า เบิดพอดี กันสตาหนึ่งสองหนึ่งสอง
Okay, let's go.
Bye, let's go. Yeah.
From the machines and the boxing.
Yeah.
So loud here inside.
2 ชั่วโมงค่ะ เล่นบ้านบอลซื้อหนึ่งแถมหนึ่งมาดินั่งเฝ้ากัน2 ชั่วโมงอยู่บ้านบอลค่ะ